ครับสวัสดีครับ ผมโค้ชจอห์น นันทวรรณ ทัศกุลครับ วันนี้ผมมาในฐานะรองประธานสโมสร TBI คลับและ เอ็ม ดี ของ Top Business Infinity ทุกท่านครับ ใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ ผมอยากจะบอกกับทุกท่านว่า ระบบที่ทุกท่านกำลังจะได้รับรู้รับฟังนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของ DeFi โลกของการเงินยุคใหม่ ในเรื่องของ Smart Contract ในเรื่องของ Cryptocurrency ในเรื่องของ Blockchain วันนี้นะครับเราได้นำมาผนวกนะครับกับธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม นะครับที่มันสามารถตรวจสอบได้ที่มันมีความโปร่งใส ที่มันมีความเที่ยงธรรม ที่มันมีความยุติธรรมกับทุกคนที่เข้ามาเรียนรู้กับระบบนี้ ระบบ Top Business Infinity ครับเป็นระบบสัญญาอัจฉริยะ หลายๆ คนอาจจะไม่รู้จักคำว่า Smart Contract แต่ผมอยากจะบอกแบบนี้ครับ ระบบ Matrix ของ TBI ที่เป็น Smart Contract ในตัวของสัญญาอัจฉริยะเนี่ยมันสามารถตอบโจทย์นะครับ และสิ่งสำคัญครับ มันทำงานเองตามโค้ดโปรแกรมที่เราเขียนเอาไว้ โดยเฉพาะ TBI ของเราเนี่ยมีความโปร่งใสนะครับ มันสั่งจ่ายออกอัตโนมัติภายใน หนึ่งถึงสาม วินาที และสิ่งสำคัญครับ ธุรกิจนี้นะครับมันสามารถตอบโจทย์ทุกคน ทุกคนไม่จำเป็นต้องเก่งครับ แค่ทุกคนเข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของ Smart Contract หรือสัญญาอัจฉริยะที่มันสั่งจ่ายออกภายใน หนึ่งถึงสาม วินาที ทุกคนเข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของบล็อกเชน ทุกคนเข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของ Stable Coin ทุกคนเข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของนะครับคริปโตเคอเรนซีที่วันนี้ครับผมอยากจะบอกทุกคนว่า ไม่ว่าเราจะผ่านธุรกิจเครือข่ายมา กี่ร้อยกี่พัน กี่ค่ายก็แล้วแต่ แต่วันนี้มันมีธุรกิจยุคใหม่ มันมีธุรกิจรูปแบบใหม่ ที่มันเป็นสัญญาอัจฉริยะที่มันสามารถตอบโจทย์ทุกคนได้ในวันนี้ ตัวผมเองนะครับในฐานะรองประธานและ เอ็ม ดี เนี่ยได้เข้ามาพิสูจน์ ได้เข้ามาทดลอง ได้เข้ามาตรวจสอบระบบนะครับ เพราะระบบนี้เราสามารถตรวจสอบ transaction นะครับของการทำธุรกรรมของ TBI ได้ ไม่ว่าท่านจะเข้ามาในรูปแบบไหนก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะใน part ของการสร้าง ไม่ว่าจะเป็นใน part ของนักลงทุน ไม่ว่าจะเป็นใน part ของวางทุนในระยะยาว ที่มันสามารถตอบโจทย์ทุกคนได้เลย วันนี้ TBI ของเราได้สามารถตอบโจทย์ให้กับทุกท่านได้ วันนี้ขอเพียงแค่คุณเข้ามาศึกษาคำว่า Smart Contract เนี่ยนะครับ มันทำได้จริงหรือ มันตอบโจทย์คุณจริงหรือเปล่า แต่สิ่งสำคัญที่ผมอยากจะบอกระบบนี้ครับ ทั่วโลกก็ให้การยอมรับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ DeFi ยุคการเงินสมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบ Smart Contract ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Blockchain ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคริปโต ที่ทุกวันนี้คนไทยเราเองเนี่ยนะครับต้องเรียนรู้เรื่องนี้ เพราะมันจะตอบโจทย์และสิ่งสำคัญครับ มันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของทุกคนได้ แค่ทุกคนเข้ามาเรียนรู้ว่าความยุติธรรมเนี่ยที่มันทำงานอยู่บนอากาศนะครับ มันอาจจะจับต้องไม่ได้ แต่สิ่งสำคัญมันสามารถตอบโจทย์ในเรื่องของการเงินของทุกคนได้ และในวันนี้ครับระบบ DeFi ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เอ็ม แอล เอ็ม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ part ลงทุน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบัตรเดบิตที่กำลังจะเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Marketplace ที่ตอนนี้เรากำลังมี roadmap นะครับที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น และสิ่งสำคัญครับ มันจะตอบโจทย์กับทุกคนที่กำลังมองหาธุรกิจที่มันเป็นเทรนด์ใหม่นะครับ เป็นเทรนด์ของโลก ซึ่งทุกวันนี้เราอาจจะดูข่าวว่าการเปลี่ยนแปลงของโลกของการเงินยุคใหม่เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วมาก แล้วถ้าวันนี้เราไม่ยอมเข้ามาเรียนรู้เพื่อจะเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัย แล้วเมื่อไหร่เราจะเริ่มต้นได้ครับ เราจะรอให้โลกมันมาเปลี่ยน หรือเราจะเปลี่ยนแปลงไปตามโลก ซึ่งผมบอกได้เลยครับว่าในสมัยนี้ Smart Contract นะครับ บวก DeFi บวก Blockchain พร้อมกับมาบวก เอ็ม แอล เอ็ม ที่มันเป็นธุรกิจ Decentralized Network เนี่ยมันตอบโจทย์ได้จริง สิ่งสำคัญวันนี้ถ้าคุณอยากจะรู้ว่ามันโปร่งใสยังไง ผมขอเชิญชวนทุกคนครับ ที่ได้รับชมคลิปนี้เข้ามาตรวจสอบกับผม เข้ามาเรียนรู้กับผม ทุกอนูทุกฟังก์ชัน ทุกระบบเรายินดีตรวจสอบและเปิดเผยให้กับทุกคนสู่สายตาสาธารณชนแน่นอนครับ ซึ่งคลิปนี้ครับผมอยากจะฝากกับทุกคนว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ คุณดูคลิปนี้จากที่ไหนก็แล้วแต่ ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นทำอะไรก็แล้วแต่ครับ จงเรียนรู้มันให้ลึก เรียนรู้มันให้จริง แล้วออกไปลงมือทำมันให้สุด อย่าหยุดครับ ถ้าคุณยังไม่สำเร็จสำหรับคลิปนี้ผมสวัสดีครับ